Mr. Bean น่ะ Mr. Bean เขาใช้ภาพฟ้องเขาไม่ได้ใช้เขาไม่ได้ใช้วาทะ
อืม เขาใช้
คำพูด
เขาใช้กิริยาท่าทางใช่ไหม
อ่า อย่าง Charlie Chaplin อ่ะ
Oh yeah, yeah, yeah.
Charlie Chaplin เขาก็
Charlie Chaplin.
อ่า
Mister Bean.
คือ อ่า
Charlie Chaplin.
Mr. Bean ทำยังไง
Mr. Bean
Mr. Bean ทำยังไง
Mr. Bean ก็
Mister Bean is oh.
ก็ Mr. Bean ก็ อ่าก๊อปก๊อปชาลี ใช่เออก็คือคือท่าทาง คือท่าทาง อ่า
อันเนี้ยดาวน์ซินโดรม
อ่าอ่าอ่า อ่ามิสเตอร์ไอ้ Mr. Bean ก็ก๊อป Charlie Chaplin ก๊อป
อ่า copy
เออก๊อปปี้
คอปปี้ ใน Charlie Chaplin เดินยังไง
อืม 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 อ่า มิส Mr. Bean
เอาดูก่อนดูก่อน
อ่ะพี่พี่ชูศรีเดินยังไง
แบบไหนชาลีนี่ขาอย่างนี้
Oh yeah, yeah.
นะ